ยังอยู่กันที่มาตรการคืนความสุขให้กับประชาชนของทางคสช.นะคะ มีหลายสำนักโพลค่ะที่ทำสำรวจแล้วก็มีผลสอดคล้องตรงกัน พบว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นพอใจกับมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
นอกจากนี้กว่าครึ่งเลยนะครับที่เชื่อมั่นการบริหารงานทำให้ประเทศดีขึ้นครับ
โดยสวนดุสิตโพลนะคะได้สำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศกว่า 1,600 ตัวอย่าง ในหัวข้อความสุขที่ประชาชนได้รับจากคสช.ที่เข้ามาบริหารประเทศ แก้ปัญหาสำคัญหลายด้านในช่วงกว่า 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความสุขที่เป็นรูปธรรม 10 ประการดังนี้ค่ะ การยุติชุมนุมนะคะก็ทำให้บ้านเมืองสงบสุข เป็นความสุขที่ได้รับมากที่สุดถึง 93.09% รองลงมาคือสามารถไปเรียนไปทำงานได้ตามปกติ ช่วยลดค่าครองชีพทำให้ชาวนาได้เงินค่าข้าว แก้ปัญหาเศรษฐกิจ แก้ปัญหาคอร์รัปชัน ความมุ่งมั่นตั้งใจการทำงานของคสช.และช่วยให้ประชาชนปลอดภัย เร่งปราบปรามยาเสพติด อาวุธเถื่อนอย่างจริงจัง ช่วยให้ประชาชนได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกทุกนัด และได้ชมหนังพระนเรศวรฟรี มีการจัดกิจกรรมคืนความสุขทุกจังหวัดอีกด้วย ส่วนทางกรุงเทพโพลค่ะสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องความเชื่อมั่นต่อศักยภาพประเทศไทยในปัจจุบันและอนาคตอีก 6 เดือน พบว่าคะแนนความเชื่อมั่นการบริหารประเทศของคสช.สูงเกินครึ่ง โดยเชื่อว่าการเมืองจะดีขึ้น รองลงมาคือเศรษฐกิจ และเชื่อว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าประเทศจะดีขึ้น แต่ไม่มั่นใจว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจะแก้ไขได้หรือไม่